ครับ
คุณผู้ชมคราวนี้จะพาไปดูความคืบหน้านะคะในการปรับปรุงภูมิทัศน์ค่ะคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าโฉนดที่ดินฉบับแรกของประเทศไทยอยู่ที่พระนครศรีอยุธยาเราเคยนำเสนอกันไปแล้ว
ครับผม ครับ
นี่วันนี้ค่ะเขามีการเปิดนะคะเปิดอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมานี่เองเป็นแหล่งเรียนรู้นะคะเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะคะว่าบรรยากาศนะคะในวันที่หนึ่งเนี่ยเป็นยังไงค่ะ
คณะกรรมการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์วุฒิสภาจัดพิธีเปิดแหล่งเรียนรู้พระมหากรุณาธิคุณโฉนดที่ดินฉบับแรกของประเทศไทยศูนย์วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรปลอดภัยและอุทยานต้นไม้พระราชทานประจำจังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัดณ พื้นที่ตั้งโฉนดที่ดินฉบับแรกของประเทศไทยตำบลวัดยมอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาโดยมีนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะคณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์วุฒิสภาเป็นประธานในพิธีและมีคณะกรรมาธิการติดตามการบริหารงบประมาณวุฒิสภาคณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคกลางหน่วยงานราชการในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาคณะนักเรียนและประชาชนเข้าร่วมงาน กิจกรรมภายในงานเริ่มด้วยประธานในพิธีพร้อมผู้เข้าร่วมพิธีร่วมกันร้องเพลงชาติจากนั้นนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพรถวายราชสักการะพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและรับฟังการกล่าวรายงานจากนายวิทยาผิวผ่องประธานคณะอนุกรรมาธิการการพิจารณาศึกษาติดตามและสืบสานแนวพระราชดำริถึงความเป็นมาและผลการดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโฉนดที่ดินฉบับแรกของประเทศไทยให้เป็นแหล่งเรียนรู้พระมหากรุณาธิคุณโฉนดที่ดินฉบับแรกของประเทศไทยประธานในพิธีกล่าวเปิดอย่างเป็นทางการและส่งมอบแหล่งเรียนรู้พระมหากรุณาธิคุณโฉนดที่ดินฉบับแรกของประเทศไทยให้แก่สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมและมอบของที่ระลึกให้แก่ผู้สนับสนุนการดำเนินงานแหล่งเรียนรู้พระมหากรุณาธิคุณจำนวน สามสิบสอง ท่าน ในเวลาต่อมานายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะ ประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญได้จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จากนั้นประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพร้อมด้วยคณะสมาชิกวุฒิสภาได้ร่วมเปิดแพรคลุมป้ายแหล่งเรียนรู้พระมหากรุณาธิคุณโฉนดที่ดินฉบับแรกของประเทศไทยและเปิดศูนย์วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรปลอดภัยโฉนดที่ดินฉบับแรกของประเทศไทยพร้อมเยี่ยมชมร้านค้าผลิตภัณฑ์วิสาหกิจชุมชนรวมถึงเกษตรกรที่มาร่วมออกบูธภายในงาน และได้ร่วมกับกรมป่าไม้เปิดอุทยานต้นไม้พระราชทานประจำจังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัดพร้อมเยี่ยมชมแหล่งเรียนรู้พระมหากรุณาธิคุณโฉนดที่ดินฉบับแรกของประเทศไทยอีกด้วย
เราอยากเห็นการพัฒนาพื้นที่นี้ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นแหล่งสนับสนุนพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระองค์ท่านแล้วก็สิ่งที่พวกเราได้แล้วก็เป็นความดีใจ ที่สุดของกรรมาธิการก็คือ ความร่วมมือไม่ว่าจะจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไม้สปก.ปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่แล้วก็ภาคประชาชน ภาคธุรกิจเอกชน ได้เข้ามาร่วมแรงร่วมใจ พัฒนาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
สำหรับการดำเนินการปรับปรุงสภาพภูมิทัศน์ได้มีการดำเนินงานและพัฒนาในด้านต่างๆได้แก่การปรับปรุงบริเวณโดยรอบอนุสาวรีย์และปรับเปลี่ยนสำเนาโฉนดที่ดินฉบับแรกของประเทศไทยจากผ้าไวนิลเป็นการแกะสลักโฉนดที่ดินฉบับแรกของประเทศไทยลงบนหินอ่อนสีชมพูขนาด สองจุดเก้าห้า คูณ สองจุดหนึ่งศูนย์ เมตรพร้อมจัดทำกรอบกระจกกัดทรายพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวประดับหน้าโฉนดที่ดินงานจัดทำซุ้มและป้ายแสดงความเป็นมาโฉนดที่ดินฉบับแรกของประเทศไทยการบริหารราชการแผ่นดินส่วนภูมิภาครวมทั้งการตั้งของจังหวัดและข้อมูลต้นไม้พระราชทานประจำจังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัด งานปลูกต้นไม้ประจำจังหวัดจำนวน เจ็ดสิบหก ต้นซึ่งได้จัดงานกิจกรรมปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก งานระบบไฟฟ้าแสงสว่างโซลาร์เซลล์และกล้องวงจรปิดรักษาความปลอดภัย งานประปาบาดาลและระบบการรดน้ำอัตโนมัติ และการจัดตั้งศูนย์วิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรปลอดภัยโฉนดที่ดินฉบับแรกของประเทศไทย
เราก็ได้จัดตั้ง กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรปลอดภัยขึ้นมาเนี่ยเนื่องเป็นเกษตรกรที่อยู่อาศัยในโฉนดที่ดินฉบับแรก นะครับให้เขาทำมาหากินนะครับเป็นคนที่ต้อนรับดูแลแหล่งเรียนรู้พระมหากรุณาธิคุณแห่งนี้แทนส่วนราชการต่อไปนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์แก่บ้านเมืองและเป็นเรื่องที่เราควรที่จะช่วยกันดูแลรักษาไว้ให้เป็นมรดกของประเทศไทยเราสืบไปครับ
การปรับปรุงสภาพภูมิทัศน์ในพื้นที่ตั้งโฉนดที่ดินฉบับแรกของประเทศไทย เป็นแหล่งเรียนรู้พระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ โดยคณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์วุฒิสภา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชนในครั้งนี้นั้น ก็เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ทั้งสองพระองค์ คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ออกโฉนดที่ดินฉบับแรกของประเทศไทย เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ และพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่ทรงพระราชทานที่ดินทรัพย์สินส่วนพระองค์ ให้แก่สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ซึ่งมีโฉนดที่ดินฉบับแรกของประเทศไทยอยู่ด้วย และเป็นการน้อมรำลึกและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีต่อประเทศชาติและประชาชน รวมถึงส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่มีรายได้และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อันเป็นภารกิจที่สำคัญของคณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์วุฒิสภาอีกด้วย